สวัสดีครับ วันนี้ภูเขาวันที่ 4 แล้วครับ ภูเขากลับมาถึงบ้านแล้วครับ บิดขี้เกียจเลย ภูเขาลืมตาแล้ว มาพูดกับกล้องก่อนเร็ว ลูก บอกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ภูเขาด้วยนะครับ ลืมตามาดูกล้องเร็ว เขาครับ เย็นแล้วลูก Good evening แล้ว เขาครับ <laughs> ภูเขาทำไมทำแบบนี้ คุณแม่ครับภูเขาลืมตาแล้วคุณแม่
ตื่นมากินนมแล้ว
คุณแม่ภูเขาลืมตาแล้วเร็ว ไหนภูเขาแล้ว ปากจู ปากจู ภูเขาได้หัวเหมือนพ่อเลย <laughs> เขาครับ ภูเขา เขาลูก ภูเขา วันนี้ภูเขาวันที่ 4 นะครับผม ฝากลุงลุงป้าป้า นานา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ภูเขาด้วยนะครับ มาดูพัฒนาการของภูเขาไปด้วยกันนะครับ เนี่ย สวัสดีครับ